ช่วงสุดท้ายครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านนะครับกับประเด็นโรงไฟฟ้านะครับขยะทางเลือกกับทางรอดนะครับเมื่อสักครู่เราก็นำเสนอไปในสองช่วงนะครับช่วงแรกเราก็พูดถึงปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็การจัดตั้งโรงงานไฟฟ้าช่วงที่สองเราก็พูดถึงเทคโนโลยีที่
นำมาใช้
นำเสนอคือ ซี เอฟ บี นะครับช่วงสุดท้ายผมก็จะขอนำเสนอสั้นๆครับว่าจริงๆแล้ว ชาวบ้านเนี่ยได้อะไรถ้าเกิดโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนของท่าน
ครับ
ครับ
แน่นอนครับส่วนที่หนึ่ง
ครับ
ได้แก้ไขปัญหาเรื่องไม่มีที่ดินฝังกลบขยะ
ครับ
ปัญหาน้ำเสียจากขยะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับขยะขยะที่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและชุมชนหมดไปแน่นอนครับ
อ่าฮะ ครับ
ส่วนที่ชาวบ้านจะได้มาส่วนหนึ่งคือส่วนที่สี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ที่เราเล่ามาสี่คือ
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ จะประหยัดงบประมาณในการกำจัดขยะเพราะว่า
ครับ
บริษัทเราไปรับซื้อขยะตันละสามสิบบาท
อือฮึ
เขาเรียกว่าคู่สัญญาเราจ่ายไปสามสิบบาทที่อื่นทิ้งฟรีเราไปรับถึงที่
ครับ ครับ
ทำให้องค์กรปกครองส่วนต่างๆประหยัดงบประมาณในการฝังกลบขยะรถไม่ต้องวิ่งมาไกลบางที่วิ่งไปทิ้ง
ครับ
สี่สิบห้าสิบกิโล
อือฮึ
ก็ทำให้เราต้องจ่ายเงินไปประมาณเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเออเดือนละหมื่นแปดวันละ หมื่นแปดพัน บาท
ครับ
เดือนละ ห้าแสนสี่หมื่น ปีละหกล้านสี่ในการซื้อขยะนะครับนั่นคือได้เงินกลับไปดูแลประชาชนในการด้านสาธารณูปโภคอุปโภคบริโภค
ครับ
ส่วนที่สองคือคำนวณภาษีครับบ่อฝังกลบขยะที่ตั้งอยู่ชาวบ้านได้อะไรได้น้ำเสียได้กลิ่นได้แมลงแต่เมื่อโรงไฟฟ้าขยะไปอยู่ชาวบ้านได้ภาษีจากเราอบตเทศบาลเก็บภาษีเราประมาณยี่สิบแปดล้านบาท
ครับ ครับ
ซึ่งรวมค่ากำจัดขยะได้ประมาณสามสิบกว่าล้านบาทนี่คือจะทำให้อบตนั้นมีเงินไปดูแลชาวบ้านดีขึ้น
ครับ
ไปดูแลการศึกษาเด็กตั้งแต่เด็กปริญญาเอกยังส่งเรียนได้ไปดูแลคนแก่ เบี้ยเลี้ยงยังชีพมีอยู่พันหนึ่งมีตังค์แล้วให้สองพันก็ยังได้อย่างนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็วัดวาอารามถนนทางเกิดถนนชำรุดทรุดโทรมขาดจากเส้นหนึ่งก็สามารถนำเงินไปพัฒนาได้เลยไม่ต้องรอเงินจากภาครัฐนะฮะ
ครับ
ส่วนที่ที่ที่ตามมาอีกคือ ตำบลนั้นจะกลายเป็นตำบลแห่งแหล่งท่องเที่ยวไปครับทุกคนอยากมาเที่ยวชมคนเป็นพันต้องเข้ามาดูชาวบ้านก็จะเกิดการค้าขายเกิดอาชีพขึ้นครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
จะเป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาไม่ใช่เป็นสิ่งเลวร้ายครับทุกคนจะมุ่งมาเยี่ยมชม
มี ถามหนึ่งมีนโยบายสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพื้นที่ด้วยไหม
อ่าแน่นอนครับโดย concept ของเราเนี่ย เราต้องเรารับพนักงานในพื้นที่เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ผู้จัดการไปยันพนักงานธรรมดาครับเราไม่อยากแรงงาน ข้ามถิ่น
ใช้ของที่
ครับใครมีลูกมีหลานอยู่ตามโรงงานต่างๆที่เราต้องการเรียกกลับเข้ามาเราเอาไป test ไปฝึกครับเขาเรียกว่าลูกหลานท่านที่ทำงานไกลบ้านไปเมืองจะได้กลับบ้าน
ครับ อือฮึ
อืม
ครับก็ก็เหมือนที่บางคนบอกว่าเอากลัวเรื่องมลพิษโรงงานมาอยู่แต่ลูกหลานที่เราเรียนจบไปอยู่ตามโรงงานทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
ครับอันนี้ก็จะเห็นว่าโรงงานไม่มีไม่มีเรื่องมลพิษก็เอากลับเข้ามาอยู่กับเราเพราะตามสัญญาเรายี่สิบห้าปีเรายกกลับให้เทศบาล
ครับ
อ๋อ
บุคคลเหล่านี้ก็จะได้ไปบริหารต่อหรือหรือถ้าไม่บริหารต่อก็จ้างเราเป็นลูกจ้างต่อหรือต
อือ่ฮึ
อสัญญาเช่าเราเมื่อครบยี่สิบห้าปีนะฮะ
ครับ
ส่วนหนึ่งบริษัทเรายังนำเสนอ เมื่อเราอยู่กับชุมชนเราไม่แสวงหาผลประโยชน์จากภาครัฐและประชาชนคือเราให้
ครับ
เราไปเอาตอนท้ายมันคือเอาไป product มันมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
เรายัง เป็นประชาคมเราไว้นะครับในใบประชาคมเราบอกเราเราสนับสนุนในการตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ชุมชนโรงไฟฟ้านั้นโดยเราเมื่อเราเริ่มเผาขยะผลิตกระแสไฟฟ้าขายได้เราบริจาคปีละสองล้านเป็นเวลาเจ็ดปีคือสิบสี่ล้านบาทให้เป็นเงินของกองทุนสหกรณ์นั้น
ครับ อืม ครับ ครับ
ชาวบ้านจะได้มากู้ยืม
อ๋อ
เขาเรียกว่ามีเงินก้อนหนึ่งให้เลยแล้วก็กลายเป็นว่าเรามาดูแลประชาชนประชาชนดูแลเราให้อยู่ร่วมกันได้
อ่าฮะ ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือก็จะมีคณะกรรมการต่างๆเข้ามาร่วมกันตรวจสอบการทำงานของเราครับทุกๆเดือนก็จะเป็นการ
ครับ
มีเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมให้เพื่อปรึกษาหารือกันตลอดว่าโรงงานสร้างผลกระทบอะไรไหม
ครับ
คือตัวตอบโจทย์ก็คือตัว อี เอส เอ ที่เราทำ
ครับ
เพราะเราก็ป้องกันตัวเองสูงว่าเมื่อเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราต้องอยู่กันไปยี่สิบห้าปีเราต้องสร้างประโยชน์ให้ตรงนั้นไม่ใช่ไปหาแต่ผลประโยชน์อย่างเงี้ย
อืม ครับช่วงท้ายแล้วครับอยากจะฝากอะไรถึงทางผู้ชมชาวบ้านนะฮะโดยเฉพาะประชาชนที่ออกมาคัดค้านตรงนี้
ครับก็ก็ขอให้ประชาชนพยายามศึกษาข้อมูล
ครับ
ที่แท้จริงเยอะๆครับอย่าไปฟังผู้นำที่เขามีอคติต่อผู้นำอีกหนึ่งคน
อือฮึ
ครับอย่างผู้นำอีกหนึ่งคนต้องการแก้ปัญหาต้องมองว่าเขาทำอะไรเขามาแก้ปัญหา
ครับ
อย่างนายกอบตนายกเทศบาลคนที่พยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับเพื่อเข้ามาแล้วเขาพยายามแก้ปัญหา
อ่าฮะ
แต่ฝ่ายที่ไม่แน่นอนครับคนเราไม่ชอบหน้ากันทุกคนฉะนั้นฝ่ายที่เขาไม่ชอบเขาต้องพูดต่างๆนะให้เกิดจากโครงการที่ดีก็กลายเป็นโครงการที่เลวร้ายไปฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องจะต้องเข้ามาศึกษาข้อมูลให้มากครับ
ครับอาจารย์โรจน์
ศึกษาแล้วถาม
ช่วงท้ายครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าประเด็นนี้เรานำเสนอทั้งสองมุมมอง
ครับ
นะครับต่อต้านกับนำเสนอนะครับแล้วท่านผู้ชมสามารถที่จะดูรายการย้อนหลังของเราได้นะครับที่
ครับ
YouTube แล้วก็เว็บไซต์นะครับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมของเรานะครับครับผม
ครับก็ท่านสามารถเข้าไป search ใน YouTube หรือ Facebook ได้เลยนะครับคำว่าองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมก็จะเจอรายการของเรานะครับกับประเด็นต่างๆวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะฮะจริงๆเวลาจำกัดถ้ามีเวลาอีกสักนิดจะดีนะฮะนะครับก็ต้องขอบคุณคุณชยันต์พิสิฐนะครับสมานสวนนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเสริมทรัพย์ไพศาลกรุ๊ปหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับวันนี้ที่มาให้ความรู้กับรายการของเราแล้วก็ผู้ชมของเรานะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับครับกับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ